เอาล่ะครับ ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ อยู่กับผมโลเอง วันนี้โลจะมารีวิวเนตที่มีชื่อว่า Gold Jokei นะครับ ซึ่งอัตราการสุ่มก็ประมาณหนึ่งทับสองร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าโจไคโกนะครับ ซึ่ง skill แรกมีชื่อว่า Prime Singularity นะครับ ก็จะใช้จะกลับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วน cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบห้า วินะครับ skill ที่สองมีชื่อว่า Enhance Vision นะครับ ก็ใช้จะกลับประมาณ หนึ่งหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน อา แล้ว cooldown ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ แล้ว skill ที่สามมีชื่อว่า Prime D เอ๊ะ Prime Diva Station นะครับ ก็ใช้จะกลับประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ส่วน cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะ เรื่องการอ่านชื่อก็อาจจะผิดๆหน่อยนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูเจ้า skill แรกของโจไคโกกันนะครับ skill แรกก็เป็น skill ตัว V นะครับผม skill ตัว V จะเป็นการที่เราเหมือนปล่อยคลื่นหมัดใส่ศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ ปึ๊บ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว V อีกรอบนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นคลื่นหมัดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปเลยดีกว่า skill ที่สองจะเป็น skill เหมือนเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าศัตรูโจมตีเรามาตอนที่เราใช้ skill อ่ะ อ่า เราจะเหมือนแบบสวนกลับใส่เขาทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราแบบ auto สวนเขาปุ๊บอะเราจะสร้างเหมือนคลื่นวงกลมนะ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว B อีกรอบนะครับ ปึ๊บ อ้าย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ตัว B skill ที่สามก็เป็น skill ตัว N นะครับ ก็ skill ตัว N จะเป็นเหมือนการที่เราแบบปล่อยคลื่นพลัง เขาเรียกว่าปล่อยคลื่นพลังแบบอารมณ์เหมือนคล้ายๆดราก้อนบอลอะประมาณนั้นเลยอะเดี๋ยวผมจะใช้ดูแล้วกัน ปึ๊บ เนี่ยเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยครับ ก็จะเป็นการปล่อยแบบคลื่นพลังใส่ศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว N อีกรอบนะครับผม ปึ๊บ อ่า damage เยอะอยู่นะ เราๆประมาณสามหมื่นอะ ตายเลย เดี๋ยวเรามาดูร่างแรกของเจ้าโจไคโกกันนะครับ ปึ๊บ ตัวละครเราก็จะตั้งท่าแบบเหมือนแบบพร้อมจู่โจมนะ ของเนตรสีขาว แล้วดวงตาเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเหมือนแบบสีขาวออกสีเหลืองๆทองๆหน่อยนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูการโจมตีกันนะครับ จะเป็นการต่อยแบบเหมือนเป็นคลื่นลมนะ ระยะไม่ค่อยไกลมากสักเท่าไหร่ ส่วนการป้องกันก็ปกติเหมือนเดิมทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง skill ตัว Q นะ ของขั้นแรก ปึ๊บ จะเป็นการปล่อยคลื่นลมแบบรัวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว Q อีกรอบนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นคลื่นลมประมาณนี้นะครับ damage น่าจะประมาณ สามหมื่นอ่ะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาลอง skill ตัว ulti กันนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการ อันนี้คล้ายๆกับอ่าของมินาโตะเลยนะ ก็คือจะเป็นการแบบเราพุ่งโจมตีหาศัตรูนะ ถ้าศัตรูอยู่ในขอบเขตของเราอ่ะ เราก็จะโจมตีศัตรูในวงนั้นเลย สมมติถ้าศัตรูมีสามคนอ่ะ เราก็จะโจมตีทั้งสามคนเลย อะไรประมาณนั้นอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนมาก เหมือนเจ้าดีโอดีโออะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองของเจ้าโจไคโกกันนะครับผม ปึ๊บ ทีนี้ตัวละครเราก็จะตั้งท่าเหมือนแบบถือดาบนะ โดยที่มือเราจะเปลี่ยนไปแบบมีมังกรแล้วก็มีดาบโผล่มานั่นเอง ส่วนประกายแสงก็จะเป็นสีทองออกเหลืองๆหน่อยนะ จะไม่แบบทองจ้าจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง test การโจมตีกันนะครับ ปึ๊บ การโจมตีก็เหมือนเป็นการแบบเหมือนฟันขึ้นดาบครับผม เหมือน damage น่าจะเพิ่มมาประมาณพันหนึ่งนะ ส่วนการป้องกันก็จะใช้ดาบป้องกันนะครับ ของเจ้าขั้นที่สองนะครับผม skill ตัว Q ของขั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นการที่เราเหมือนแบบโจมตีด้วยแสง แล้วโจมตีใส่รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ดูนะ ก็จะเป็นการโจมตีด้วยแสงสีทองรัวๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าควรจะเรียกว่ายังไงดีนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ตัว Q อีกรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาลอง skill ตัว ulti กันนะครับ ปึ๊บ ก็จะเหมือนเดิมนะ จะเหมือนขั้นแรกก็คือเป็นการที่แบบเราโจมตีในวงกว้างนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ในวงพื้นที่ของเนตรสีขาวก็จะโจมตีทั้งสามคนเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สามของเจ้าโจไคโกกันนะครับ ปึ๊บ การถือดาบของเจ้าโจไคโกก็จะเปลี่ยนไปนะ จะเป็นการแบบกางแขนกางแขนออกไปด้านข้างนะครับ ส่วนออร่าดาบอะไรพวกนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูขั้นสองกัน ปึ๊บ เฮ้ย ผมว่าผมรู้ละ ขั้นที่สามอ่ะ ไอตรงปลายดาบอ่ะจะเป็นสีขาว ส่วนไอตรงมังกรจะเป็นสีทองนะ เป็นสีทองออกเหลืองๆนิดๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีกันนะครับ ปึ๊บ ก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรต่างไปมาก เป็นการฟันขึ้นดาบเหมือนเดิมนะ การป้องกันก็เหมือนเดิมเลย เหมือนขั้นที่สองเป๊ะ เดี๋ยวมาลอง skill ตัว Q กันนะครับผม skill ตัว Q จะเป็นการที่เราแบบปล่อยคลื่นลูกพลังก้อนก้อนหนึ่งอะโจมตีใส่ศัตรูนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะพุ่งโจมตีใส่ศัตรู แล้วก็ถอยกลับลงมานะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว Q อีกรอบนะครับ ปึ๊บ เรา เราถอยกลับลงมา อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ตัว Q เดี๋ยวเรามาลอง skill ulti กันนะครับ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนขั้นแรกขั้นที่สองแล้วก็ขั้นที่สามเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็นการโจมตีในวงกว้างวงกว้างนั่นเอง สำหรับ combo ของเจ้า Gold Jokei นะครับ ก็ให้เรากดตัว ulti ก่อน จากนั้นเราก็กดตัว Q นะครับ แล้วตามด้วยตัว N นั่นเอง เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า combo ของ Gold Jokei นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย